ตัวสำคัญฝึกรู้เนื้อรู้ตัวมีสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบัน อาจารย์แม่นมากนี่มึงยังไม่เลิกพูดเรื่องหวยกันอีกเหรอ กูนี่ไปไหนตอนไหนแล้วมึงยังไม่จบเรื่องหวยเลย พอจะละมาเรื่องหวยเนี่ย กูไม่ได้ให้หวยมึงไปตีกันเอง แล้วไปถูก เดี๋ยวก็มาด่ากูอีกว่ากูเลิกสอนธรรมะแล้วมาใบ้หวยแทนเอาดีทางการให้หวย ทุกวันนี้ยิ่งใส่ร้ายป้ายสีกูเก่งกันเหลือเกิน ไม่มีข้อมูลไม่มีความรู้หาเหวอะไรเลยแต่ใส่ร้ายป้ายสีกูเก่งใส่ร้ายป้ายสีกูฉ่ำมาก ปล่อยเงินกู้120 บาปไหมมันก็ไม่ได้บาปอะนะถ้าเราตกลงกันอะแต่มันจะบาปตอนไปทวงกันเนี่ยประเด็นอะด่ากันเกลียดกัน วันก่อนได้ยินอาจารย์พูดได้ถึงการระวังการให้มอร์ฟีนกับผู้ป่วยแต่ฟังไม่ทันอยากให้อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมค่ะพอดีมี ให้มอร์ฟีนคุณแม่ซึ่งป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายก่อนที่ท่านจะเสียแต่ภายใต้คำแนะนำของหมอเลยไม่ค่อยสบายใจ คือถ้าเราให้มอร์ฟีนมีเจตนาให้เขาตายอันนี้มันบาปมันเป็นบาปไงเพราะเรามีเจตนาให้เขาตายไงแม้เจตนาเราดีนะแต่ต้องการให้เขาตายเพราะมอร์ฟีนเนี่ยมันเป็นบาปไงเราได้แค่อะไรประคับประคองความเจ็บปวดการให้มอร์ฟีนไม่ได้ผิดแต่ต้องให้ภายใต้แค่ระงับความเจ็บปวดไม่ใช่ให้ตาย กระเป๋าใส่สตางค์อาจารย์จะแจกวันสวดมนต์นะสวดมนต์ข้ามปี กระเป๋าจะแจกวันสวดมนต์ข้ามปีอันนี้นะนี่ จะแจกวันสวดมนต์ข้ามปี อันนี้ ใบละ60 บาทของทัณฑสถานหญิงอาจารย์ซื้อมา50 ใบ เอาไว้แจกปีใหม่ เดี๋ยวจับฉลากนะจับฉลากใครได้ก็ได้ไปผู้หญิงได้บ้างผู้ชายได้บ้างเอาไปให้ลูกให้ผัวให้เมียอะไรก็ว่ากันไปนะเพราะมันมีน้อยอาจารย์ไม่ได้มีเงินเยอะใบละ60 บาทก็ 3,000 เข้าไปแล้ว แจกปีใหม่ใครมาสาธยายธรรมมาของแจกฉ่ำมากกูบอกให้ เหรียญโปรยทานตอนนี้น่าจะเป็น10,000 บาทแล้วมั้ง สวดปฏิจจสมุปบาทระหว่างการเดินจงกรมได้ไหมได้จ้า ดิฉันอยู่เยอรมันค่ะสาธุ ทำไมต้องสวดมนต์ข้ามปี ก็แล้วแต่อยากสวดก็สวดไม่อยากสวดก็ไม่ต้องสวดก็แล้วแต่มึงอ่ะการสวดมนต์ของกูคือการมาศึกษาพระธรรมมาฟังธรรมมาสาธยายธรรมและอธิบายไปทีละท่อนสาธยายธรรมและอธิบายไปทีละท่อนมันก็ไม่ต่างจากการฟังธรรมใคร่ครวญตามธรรมพิจารณาตามธรรมมึงจะจับวันไหนก็ได้แต่ปีใหม่มันมีปีเดียวครั้งเดียวไงข้ามปีกูก็เลยให้มาสวดข้ามปีไง สวดแล้วได้อะไรก็ได้สวดไงได้ประโยชน์คือการฟังธรรมไง ทำไมต้องเอาทองไปแจกแปะเจดีย์ด้วยครับเรื่องของกูจะไม่ใช่เรื่องของมึงกูอยากจะแปะกูก็แปะทำไมล่ะ มันเป็นศิลปะไง กูทำเนี่ยไม่ใช่เพื่อการดลบันดาลแต่มันเป็นศิลปะมันเป็นคุณค่ามันเป็นความงดงามของแผ่นดิน กูทำเพื่อการนั้นเลยใครจะพอใจในการทำก็ทำใครไม่พอใจในการทำไม่ต้องทำไม่ใช่ประเด็น กูทำทองคำสร้างเจดีย์ กูไม่ได้ทำเพื่อการอ้อนวอนขอร้องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเพื่อทำให้ชีวิตมึงเจริญรุ่งเรืองไม่ใช่ กูทำเพราะเป็นของสวยงามคู่ควรแก่พระศาสนาตามหลักคำสอนพระศาสดาคือสร้างเจดีย์เพื่อคู่ควรต่อใคร การสร้างเจดีย์นี้เพื่อบูชาแด่พระพุทธเจ้า ใส่บรมสารีริกธาตุเพื่อบูชาต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นอริยสาวกเป็นอริยสงฆ์ทำตามคำสอนพระศาสดาแต่มูลค่าของการทำมึงจะทำด้วยมูลค่าอะไรก็ได้มึงจะก่อด้วยดินเหนียวก็ได้มึงจะก่อด้วยอิฐด้วยปูนก็ได้มึงจะก่อด้วยทองคำทองแดงทองเหลืองก็แล้วแต่มึง มึงอยากจะทำแบบไหนถ้ามึงทำได้ทำไปเลย แล้วแต่ไม่ใช่เพื่อความสำเร็จสมความปรารถนาไม่ใช่เพื่อการดลบันดาลหวังผล ไม่ใช่เพื่อการสำเร็จสมความปรารถนาไม่ใช่เพื่อความมั่งมีสีสุขหรือขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้า ไม่ใช่ แต่กูสภามึงสร้างกูเคยบอกไหมเฮ้ยเราจะมีอานิสงส์จะรวยกันแล้วนะจะประสบความสำเร็จกูเคยพูดเหรอ ไม่เคยแต่นี่มันเป็นศิลปะผูกไว้เป็นพุทธศิลป์ เป็นตามหลักคำสอนพระเจ้าในการสร้างเจดีย์แต่ใครจะนำวัตถุใดมาสร้างก็เป็นเหตุเป็นความจำนง นี่ไม่ค่อยความจำนงกูแต่เป็นความจำนงของพ่อแม่ครูบาอาจารย์กูจึงอยากสนับสนุนเกียรติจำนงนี้แก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์จึงมีเจตนาในการทำทองคำขึ้นมา1 กิโล แค่นั้นเลย ตอนนี้เจ้ามืออั้นไม่รับเลขอาจารย์แล้ว เลขกูอีกแล้วไม่ใช่เลขกู เลขพวกมึงนั่นแหละไปตีกันเอง มาโทษกูว่าเป็นเลขกูเดี๋ยวกูก็โดนอีก ทุกวันนี้ดราม่ามากมายมหาศาลเลยจะมายัดเยียดให้กูเป็นคนใบ้หวยอีก มึงถูกกันเองไม่เกี่ยวกับกู เดี๋ยวคนก็มาจ้องจับผิดกูอีกคิดว่ากูให้หวยใบ้หวยไม่สอนธรรมะแล้วดีแต่ใบ้หวยอย่างเดียว หลงตัวเองว่าตัวเองใบ้หวยถูก5 งวดติด สวดมนต์ไม่เป็นไปได้ใช่ไหมคะได้สิก็มาฟังทำไงมาฟังเขาสวดว่าเขาสวดอะไรกันเราตั้งใจฟังสวดไม่เป็นไม่เป็นไรตั้งใจเขาฟังว่าสิ่งที่เขาแปลออกมาเนี่ยมีความหมายว่าอะไรสิ่งที่อาจารย์อธิบายขยายความมีความหมายอะไรเราจะได้นำบทสวดนั้นไปปฏิบัติต่อที่บ้านได้ เปลี่ยนจอใหม่หรือจอเดิมจ้า จอเดิมนี่แหละจอใหม่คือจอใหม่ไหนอ่ะจอล่าสุดที่เขาซื้อให้อาจารย์อ่ะมันแตกไปแล้วมันร่วง และจอเนี้ยซื้อมาใหม่แต่ก็ไม่ใหม่ล่าสุดซื้อมาแล้วเนี่ยซื้อมาก็สักพักแล้วนะแต่เดิมทีอาจารย์ใช้โต๊ะ แล้วแอดมินแหลมอ่ะมันไปหาขาตั้งมาให้อาจารย์ซึ่งอาจารย์คิดจะซื้ออยู่แล้วแล้วมันสะดวกมากเนี่ยขาตั้งมันยกอย่างเงี้ย มันสะดวกไหมล่ะเนี่ยกูจะดูอย่างนี้ก็ได้กูจะดูใกล้จอหน้าจอซ้ายขวาบิดซ้ายบิดขวาบิดหน้าบิดหลังบิดพร้อมกลาง1 2 3 4ได้หมดเลยเนี่ย แล้วมันสะดวกเนี่ยกูเอาลงอย่างเงี้ย เนี่ยมันดูสบายมากเลยเนี่ยมันเห็นชัดอยู่ข้างล่างพอดีเลยจอมอนิเตอร์อย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แอดมินแหลมมันทำให้มันมาทำให้หมดเลยมันเอามาให้ของมันมีอยู่แล้วมันไม่ได้ใช้ มันบอกว่าอาจารย์เอามาไลฟ์สดผมเอาให้อย่างเงี้ยมันก็มาติดตั้งให้เนี่ยแล้วกูก็แบบโอ้โหดีเลยนี่กูมองอย่างนี้ก้มมองมอนิเตอร์นี่มองเห็นชัดเหมือนร้องคาราโอเกะเลยนี่ ดีมากไม่บังอะไรเลยก่อนหน้านี้ยังบังยังดูยากอันนี้กูดูง่ายเลยกูก้มหน้ามองจบเลยนี่ แล้วจอกูเนี่ยเป็นจอโค้ง ใหญ่ด้วยเนี่ยกี่นิ้ววะเนี่ย27 นิ้วกำลังดีเลยเนี่ยกำลังดีงามมาก ไข่ยานทำไงดีครับอาจารย์ติดต่อยันฮีจ้า ติดต่อยันฮีแผนกยันฮัม ติดต่อเลยจ้า ไข่ยานนะฉีดโบท็อกไข่ ร้อยไหมไข่ ลองดูว่าจะช่วยได้ไหมยานมากยานน้อยปรึกษาแพทย์นะจ๊ะ แผนกยันฮัมนะ โรงพยาบาลยันฮี ติดแต่แผนกยันฮัมไม่ต้องไปแผนกยันฮีนะเพราะโรงพยาบาลเนี่ยเขายันฮีอยู่แล้วไม่ต้องไปช่องยันฮีให้ไปยันฮัม คนที่ว่าโคตรธรรมะ ที่ขึ้นไลฟ์ กับอาจารย์อ๋อเขาชื่อโคตรธรรมะเหรอ เขาได้กลับมาคุยหรือยังครับที่ว่ายังไม่จบเพราะอาจารย์ต้องลงรถเรื่องเดรัจฉานวิชา ไม่รู้จำไม่ได้คุยจบหรือยังไม่รู้เพราะอาจารย์อ่ะคือ ทันเนอร์ฐานหญิงชลบุรีเนี่ยเขามายืนรออาจารย์เต็มมาหมดเลย คือกูไม่ลงไม่ได้ไงคือมันมาจ่อรอรถกูละถือกล้องถ่ายรูปรอกูละกูก็ต้องปิดไลฟ์สดรีบลงไปก่อนเพราะเขารอจ่อกูละเขาจะลากกูเข้าซังเตแล้ววันเนี้ย กูบอกว่ากูเนี่ยสร้างเหตุปัจจัยอยากเข้ามาในคุกในตารางอย่างเงี้ยมากแล้วมึงรู้ไหมว่าคนที่ติดที่เป็นคนที่ฟังอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรผู้ต้องหาผู้ต้องขังอ่ะ อยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลย เขาเรียกว่าอะไรวะนักโทษ อยู่ในนั้นเต็มไปหมด900คนเนี่ยขำกันพลือออกมา กูชอบมากวันนี้ไปโอ้ยระเบียบเรียบร้อยตั้งใจฟังกูจะบอกให้นะคนที่อยู่ในนั้นนะตั้งใจฟังมากกว่าอีพวกที่นั่งฟังกูทุกวันนี้อีก เขานั่งพระเพียบเรียบร้อยมากในการฟังไม่มีขยับนั่งเก่งมากนั่งพื้นนะมึงไม่มีอะไรปูนะกูชอบมากนั่งใส่ผ้าถุงพระเพียบเรียบร้อยมีคุณป้าคุณย่าคุณยายคุณพี่คุณน้อง เป็นผู้หญิงอ่ะเต็มไปหมดตั้งใจฟังดีมากกูชมเชยเลยวันนั้นอ่ะวันนี้กูชมเลยแบบโอ้โหทำไมสงบเสงี่ยมเรียบร้อยขนาดนั้นมึงรู้ไหมกูเดินเข้าไปเนี่ย ผ่านประตูปุ๊บมันจะมีพวกนักโทษชั้นดีใส่ชุดขาวยืนตะเบะอยู่ แล้วก็พวกผู้คุมเนี่ยยืนตะเบะแล้วก็จะมีผู้หญิงกลุ่มนึงเนี่ยเหมือนมานั่งต้อนรับอ่ะนั่งพระเพียบอยู่ตรงประตูทางเข้าอ่ะ โอ้โหนั่งพระเพียบที่พื้นอ่ะกูแทบจะก้มลงไปรับไหว้แทบไม่ทันอ่ะนะน่ารักมากก็แต่เดินเข้ายันออกสะอาดสะเอี่ยม เรียบร้อยไม่วุ่นวายเป็นระเบียบเรียบร้อยจัดทุกอย่างเป็นระเบียบหมดมีความสะอาดกูเดินเข้าไปไม่เจอใบไม้ไม่เจอฝุ่นไม่เจอเศษขยะ ไม่เจออะไรเลยสะอาดมาก กูไม่คิดเลยมันแบบมันตรงกันข้ามกับที่กูจินตนาการทั้งหมดเลยสะอาดมากวันนี้กูไปมา ทัณฑสถานหญิงชลบุรี ทัณฑสถานหญิงชลบุรีไปบรรยายธรรมมาวันนี้ดีมากแล้วกูก็ให้เขาสวดมนต์ให้กูฟังเขาก็สวดกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสวดเพราะมากเสียงมันเยอะคนมันเยอะไง คนมันเยอะมากแล้วเสียงมันกระหึ่มกูบอกว่าผู้คุมขอเอาไอ้พวกนี้เนี่ยไปสวดมนต์วันปีใหม่ได้ไหม อยากได้มากเลยเอาไอ้พวกเนี้ยไปนำแล้วมันก็นั่งขำกัน อีตัวผู้คุมก็นั่งขำกัน กูบอกขอเอาตัวยืมไปสักวันหนึ่งได้ไหมวันที่31ผู้คุมพามันออกไปหน่อยขำกันจะไปจะตาย กูอยากจะชวนเขาออกมาสวดมนต์ปีใหม่เหลือเกิน กูบอกว่าที่นี่น่าสวดมนต์ปีใหม่นะเนี่ยกูก็ไปบอกวิธีการสวดมนต์เขาเขาชอบใจกันใหญ่น่ารักน่ารักมาก กูยังกลัวอยู่ถ้ากูเข้าไปสอนผู้ชายจะเป็นยังไงผู้หญิงมันพอเข้าใจได้ไงมึงนึกออกป่ะมันจะตั้งใจฟังแต่ผู้ชายเนี่ยมันจะเฮี้ยบกว่ามันจะเฮี้ยวกว่าผู้หญิงไงมันจะเป็นยังไงเนาะกูยังคิดอยู่ เขาขอสีมาแล้วนะ ใครอยากจะบริจาคสีนะเดี๋ยวรอเบอร์เดี๋ยวกูจะบอกเบอร์ให้ เขาอยากได้กำแพงทากำแพงทัณฑสถานหญิงชลบุรี กูรู้สึกว่าหมอเสงเนี่ยจะพูดกับกูว่าเหมือนจะมีเจ้าของสี TOA หรือสีกัปตันอะไรสักอย่างหนึ่งมาเป็นแฟนคลับกูวันนั้น มาอยู่แต่อยากจะเจอกูแต่ไม่เจอ ไม่แน่ใจนะติดต่อคุณเจมส์หน่อยซิมีหรือเปล่าเพื่อนคุณเจมส์อ่ะ เพื่อนหลานหมอเสงอ่ะที่เป็นพวกคณะผู้บริหารของหมอเสงอ่ะเหมือนวันนั้นพาเจ้าของกิจการมาเยอะอยู่นะแล้วมารอเจออาจารย์มาปฏิบัติแต่ไม่ได้คุยอ่ะวันนั้นอ่ะฝากประสานงานให้หน่อยไม่รู้คุณเจมส์ฟังอยู่หรือเปล่าเพราะคุณเจมส์เขาเป็นแฟนพันธุ์แท้คุณเจมส์นี่เขาเป็นหลานเจ้าของหมอเสงที่หน้าตาหล่อๆผมทองๆอ่ะ ที่วันนั้นกูไปถามพี่นิดแล้วอยู่ในกล้องกับกูอ่ะนั่นแหละหลานหมอเสงคนที่หน้าตาหล่อๆดีๆอ่ะผมทองๆอ่ะนะ ถ้าคุณเจมส์ได้ยินฝากติดต่อหน่อยนะว่าใครเป็นเจ้าของโรงงานสีอ่ะ ลดราคาสีให้หน่อยอาจารย์จะซื้อ เอาไปให้เขาทากำแพง กำแพงอะไรนะ กำแพงทัณฑสถานหญิงชลบุรีเขาขอมา คุณเจมส์คุณเจไม่ใช่คุณเจ อาจารย์สวดมนต์ข้ามปีมีหนังสือสวดมนต์ให้สวดด้วยไหมครับมีจ้า 4,000 เล่มจ้า กูแจก 4,000 เล่ม วันนั้นนะ 4,000 เล่ม เราสัญญากับเพื่อนว่าจะซื้อขนมให้แต่ไม่ซื้อให้อันนี้โกหกไหมคะก็มึงมีเจตนาในการโกหกไหมล่ะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นกรรม เรียกว่าผิดสัจจะวาจาเฉยๆแต่ยังไม่เป็นการพูดโกหกมึงก็พยายามไปทำให้เขา จะได้ไม่ผิดวาจา พ่อเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายช่วงโควิดเลือกรักษาแบบประคับประคองแต่พ่อหายใจลำบากหมอจึงเพิ่มมอร์ฟีน อ่าฮะ แล้ว ยังไงต่อ อาจารย์ครับได้งานที่ทำให้อนาคตดีขึ้นแต่เมียไม่ให้ไปควรทำยังไงดีครับ มึงก็ไม่ต้องให้เงินเมียมึงไงง่ายๆเมียไม่ให้ไปใช่ไหมโอเคงั้นกูไม่ให้เงินมึงเลือกเอากูไปหางานเอาเงินให้มึง แต่กูอยู่กับมึงมึงไม่ต้องได้เงินเลือกเอาจะเอาอะไร ให้เมียมึงเป็นคนตัดสินใจถ้ามันยอมรับไม่ต้องเอาเงินจากมึงอยากอยู่กับมึงอยากเกาะไข่มึงแล้วแต่มันมึงก็อยู่ต่อไปแค่นั้นเอง นั่นแหละเอาตามนั้นเอาตามอัตภาพแล้วมึงก็เก็บเงินของมึงไปอย่าไปแบ่งให้มัน ง่ายๆแค่นั้น จะมีเมียหรือไม่มีดีครับ ถ้ากูบอกนะไม่มีดีที่สุดกูบอกให้ถ้ามีมึงก็ทุกข์ เดี๋ยวมึงก็มานั่งถามกูอีกเมียบ่นเป็นยังไงครับทำยังไงดีครับแก้ให้เมียไม่บ่น เดี๋ยวมึงก็มาถามกูอีกไม่มีดีที่สุด อาจารย์893อั้นหนูเลยซื้อ863ถูกเฉยเลย เอาจริงๆนะกูว่าขำเจ้ามือเหมือนกันนะ อุตส่าห์จะอั้นเลขแล้วกูอุตส่าห์บอกเลขไปกูไม่ใช่กูบอกเลขสิวันนั้นกูพูดเรื่องอะไรไม่รู้893มันมาได้ยังไงกูยังจำไม่ได้ด้วยซ้ำเนี่ย แล้วอีกูบอกกูได้ยินมาว่าอีเจ้ามือเนี่ยอั้นเลข893ไม่ยอมจ่าย เอาไม่ยอมอะไรนะไม่ยอมซื้อใช่ไหมแต่ปรากฏอีพวกนี้ไปกลับตัวอะไรไม่รู้ไปกลับเอา9เนี่ยไปลง6แทนก็เลยไปซื้อ863ปรากฏถูกอีเจ้ามือโดนอีก อีเจ้ามือเจ๊งบงอีกอุตส่าห์อั้นแล้วดันไปโดนตัวเลขจนได้มึงดันไปอั้นเลข แปลไปออกอีกเลขหนึ่งนั่นแหละเวรกรรมมึงมีจริงเนี่ยมึงจำไว้เนี่ยที่มึงทำเนี่ยนี่ไงมันเลยกระโดนไปอีกมันเลยได้เลยเนี่ยมันเลยถูกเลยเนี่ยเพราะมึงไปอั้นมึงปล่อยไว้ก็จบไปเนี่ยถ้ามึงปล่อย893นะมึงรวยกูจะบอกให้อีเจ้ามือ มึงดันไปอั้นมันเลยไปแตะ863แทนเนี่ยมันเลยถูกเลยเนี่ยมึงเลยเจ๊งบงเลยเนี่ยเป็นไงล่ะสมน้ำหน้า นี่ไงอั้นเลขโง่ๆไงแต่หลังมึงอย่าไปอั้นนะถ้าเป็นเลขกูเนี่ยมึงปล่อยเลยถ้าคนมันจะถูกมันถูกแน่นอน เนี่ยแม่เลขกูอีกแล้วกูก็หลุดไปแล้วไม่ใช่เลขกูนะมึงไปถูกกันเองนะ นี่สมควร เป็นไงล่ะอั้นดีนัก มันก็เลยไปกลับจาก9เป็น6แทนมันถูกเลยเนี่ยสรุปสุดท้ายคือมึงเสียตังค์อยู่ดี เป็นยังไงล่ะ หาไหมล่ะ สุดท้ายมันก็ถูกมึงจะหนียังไงอ่ะมึงหนีไปตอนไหนมันก็โดนถ้าบารมีมันเต็มยังไงมันก็ได้มึงอย่าไปกลัว ปล่อยไปเลยตามเหตุตามปัจจัย มันอยู่ที่อินทรีย์บารมีถ้ามึงจะเจ๊งมึงก็เจ๊งถ้ามึงไม่เจ๊งมึงก็ไม่เจ๊ง กูขำหนักมาก ผมงงเรื่องที่ว่าถ้าเราตายแล้วเราจะไปเกิดใหม่ตามจิตสุดท้าย ว่าคิดอกุศลหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดเราทำบาปมาในชาตินี้แต่ครึ่งชีวิตหลังกลับ ตัวกลับใจแล้วทำดีแล้วจิตสุดท้ายคิดกุศลแบบนี้เป็นยังไงครับก็รอดไง ก็รอดเลยถ้าคิดกุศลก่อนตายได้จิตสุดท้ายก่อนตายก่อกุศลรอดเลย นั่งสมาธิมากกว่าสวดมนต์ขาดสายตาไม่ดีดีแล้ว สอนกินข้าวหน่อยครับเอากะละมังมาคลุกข้าวเอาน้ำมันหมูหยอดหน่อยนึงเอาเศษไก่มาคลุกคลุกคลุกเขาเดี๋ยวไม่มีโปรตีนเอาเศษผักใส่หน่อยนึงเดี๋ยวไม่มีวิตามิน เสร็จแล้วมึงก็เอากะละมังวางเอาปากงับทีละคำทีละคำเคี้ยว แล้วก็งับทีละคำทีละคำเคี้ยวแล้วกลืน วิธีการกินข้าวสำหรับมึงคนเดียวคนอื่นอย่าไปทำตามนะกูแนะนำอีนี่คนเดียว เพราะมันถามกูว่าสอนวิธีกินข้าวหน่อยครับ กูแนะนำไอ้นี่คนเดียว ทำตามด้วยนะ ไม่งั้นก็ซื้ออาหารเม็ดใส่กะละมังเหมือนเดิมแล้วก็เคี้ยวค่อยๆบดทีละนิดทีละนิดแล้วก็กลืนอร่อย วิธีการกินข้าวนะ อาจารย์พูดเรื่องธรรมะนี่แหละว่ามีอะไร8อย่างแล้วก็9อย่าง แล้วก็3อย่าง3มาทีหลังกูก็จำไม่ได้เหมือนกันนะว่าเรื่องอะไรกูยังงงอยู่เลย893มาจากไหนเนี่ย ใครตัดวิดีโอ893ไว้ส่งให้กูดูหน่อยสิ ว่ากูพูดว่าอะไรทำไมมึงถึงไปตีเป็น893ก็ได้กูอยากรู้มากเลยเนี่ยตอนเนี้ย แล้วมึงไปกลับ9เป็น6เนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไงกูอยากรู้มากเลยเนี่ย กูจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ากูพูดอะไรไปบ้างเนี่ยโบ๊ะบ้าอีกแล้วเนี่ยจังหวะโบ๊ะบ้า5งวดติดแล้วเนี่ย พูดอยู่บนรถจำไม่ได้อะคลิปไหนอะส่งให้กูดูหน่อยสิคลิปไหน อาจารย์พูดเรื่องยอดติดตามค่ะ กว่าจะ3 ล้าน ไป8ไป9แล้วก็มา3อะไรวะไม่เข้าใจไป8ไป3ไป9อ๋อ TikTok มีคนติดตาม3 ล้านอย่างนี้หรือเปล่า ก็ไม่ใช่ YouTube มีคนติดตามแค่200,000 Facebook อะ900,000อะไรวะกูงง
กว่าจะ3เนี่ยมันมา8มา9แล้วก็มา3 8 9 3อีกแล้วนะ
อ๋อ
กว่าจะ3เนี่ยมันมา8มา9
พูดเรื่องอะไรกูยังไม่รู้มันสรุปมันพูดเรื่องอะไรอ่ะมา8มา9มา3จู่ๆตอนแรกมันเรื่องอะไรมาก่อนมา8มา9มา3เนี่ย แล้วพูดตรงเลยนะ893แล้วกูมีการสรุปไปนะว่า893โอ้ยมึงก็ไปสรรหาจับตัวเลขกันเนาะ กูไม่ได้มหัศจรรย์ตัวกูเลยนะเพราะกูไม่มีอะไรเลยกูมหัศจรรย์คนตี มึงรู้ได้ยังไงว่า893มึงต้องไปเปลี่ยน9เป็น6กูถามแค่เนี้ย กูอยากรู้แค่นี้เลยทำไมมึงถึงคิดได้ว่าต้องเปลี่ยนจาก9เป็น6คือกลับหัวลงอ่ะกูไม่เข้าใจตรงเนี้ยคือตรรกะมึงคืออะไรมึงถึงได้ถูกได้กูอยากรู้ อ๋อเลขอั้นโอเคเข้าใจแล้วเมื่อกี้มันพูดอยู่ว่าเลขอั้นอ๋อมันอั้น893มึงเลยซื้อ863แทนเพราะมันอั้น9ก็เลยเปลี่ยนเป็น6พอเลขเดียวกันอย่างที่คนเมื่อกี้บอกอ๋อ โอ้ยมึงก็เก่งเนาะ นี่มึงเรียนม.ต้นม.ปลายมึงได้คณิตที่1หรือเปล่าเนี่ย มึงได้คณิตที่1มาเนี่ย อ๋อเลขมันอั้น อ๋อเหตุเลขมันจะถูกมึงก็เลยไปเปลี่ยนเพราะมึงได้ตรงๆก็เลยจะไม่ถูก พอเวลาเลขมันอั้นปุ๊บมึงก็เลยไปกลับก็เลยถูกเลยทีนี้ โอ้ย กูยอมพวกมึงจริงๆ มึงใช้ตรรกะอะไรมึงฉลาดมากเลยอ่ะมึงฉลาดมากเลยมึงเล่นกับเจ้ามือหวยได้ยังไงปกติเจ้ามือหวยต้องฉลาดกว่ามึงอ่ะ แต่นี่มึงฉลาดกว่าเจ้ามือหวยอ่ะ เจ้ามือหวยอั้นมึงเลข893มึงจะซื้อให้ได้ด้วยความโลภของมึงด้วยความปัญญาอ่อนของมึงมึงจะซื้อให้ได้มึงอั้นใช่ไหมได้กูเปลี่ยนเลข8เหมือนเดิม3เหมือนเดิม9ใช่ไหมได้9กับ6เป็นเลขเดียวกันกูกลับเป็น6เลย พลิกเลข สุดท้ายมึงถูกมึงฉลาดกว่าเจ้ามือนะเนี่ย โอ้ยสุดยอด กูชมมึงเลยเก่งสุดๆกูยอมเยี่ยมจริงๆมึงเอาชนะเจ้ามือได้งวดนี้กูชมมึงตบมือให้อ่ะกูตบมือให้มึงหน่อย เยี่ยม กูยอมตรรกะความคิดพวกมึงเลยอ่ะยอมใจ อาจารย์ใช้แชมพูยี่ห้ออะไรครับโอ้ยล้าสมัยแล้วเปลี่ยนคำถามหน่อยหนู เขาถามกูทุกวันเรื่องยาสระผมยี่ห้อเนี่ยเปลี่ยนมุกใหม่ได้แล้วจ้าแป๊กแล้วหามุกใหม่มาให้กูเล่นหน่อยทุกวันเนี่ยเวลากูไปตั้งคำถามแบบนี้ไม่มีใครขำแล้วตั้งคำถามให้กูใหม่นิดนึง และทุกวันนี้กูปวดประสาทมากกูไปไหนก็แล้วแต่มีแต่คนขอหวย กูลงจากรถเนี่ยมันถามกูแล้วอาจารย์วันนี้วันที่16เนี่ยวันทัณฑสถานหญิงชลบุรีเนี่ย แต่ละตัวแต่ละตัวอีตัวผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยเจ๊ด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 วิ่งเข้ามาหากูเนี่ยถามแต่เลขกูเนี่ยจะเอากระโถนตีปากแต่ละคนเหลือเกินมันไม่ถามอย่างอื่นแล้วถามแต่เลข กูละเหนื่อยใจจริงๆ กูเห็นพูดกันในร้านกาแฟเนี่ยไอ้ตัวเลข893เนี่ย เมื่อวานกูไปโลตัสกูไปดัดแว่น มึงรู้ไหมสิ่งที่เขาทำกับกูคือยังไง เขากดเลขมาให้กูเครื่องคิดเลข เขาใส่เครื่องคิดเลขมาให้กู อาจารย์ ชีวิตลำบากมากเลย ทำอย่างเงี้ยกูอย่างเงี้ยอาจารย์ชีวิตลำบากมากเลยแล้วส่งให้กูอย่างนี้กูหันไปคือเอาทำอะไร อ๋อจะขอให้กูกดเลขให้แหม พวกมึงนี่มันสันดานจริงๆ3ตัว 95,000 ถูกหวยเลขอาจารย์โอ้โหมึงได้ตั้ง 93,000 เลยเหรอ แบ่งเงินไปทำบุญทองคำ ไปเลยใครถูกหวยเพราะได้เลขจากกูไปเนี่ยทั้งที่กูไม่ได้เป็นคนให้นะแต่มึงไปถูกกันเองนะกูไม่ได้ให้เลขนะมึงไปตีกันเองนะ ใครถูกไปทำบุญทองคำ @ สาธุ ID Line @ สาธุ ไปเลย แบ่งปันพวกทรัพย์บำเพ็ญบุญหน่อย สันขวาน ไม่ใช่เก็บไว้บำรุงฟุ้งเฟ้อเหิมตัวเองอย่างเดียวแบ่งปันเงินมาหน่อยไปทำบุญนู่น ไปสละจาคะกันหน่อยไป ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU ทำบุญทองคำสร้างเจดีย์ ไป กูไม่รู้จะหาทางไหนกูหาทางนี้แหละ วาสนาพวกมึงนะไม่ใช่วาสนากูนะ โน่นไปที่เขาปักหมุดไว้ให้โน่นไปทำหน่อย ใจหน่อยถูกตั้งเยอะตั้งแยะเป็นหมื่น 90,000 จะแสนหนึ่งอยู่แล้วเนี่ย สละมาหน่อยหนึ่งสิ ตามกำลังทรัพย์ที่มีของตนน่ะแบ่งๆไปหน่อยไปทำบุญเจดีย์นะทองคำมานะ ID Line @ สาธุ